นายก็ต้องกำจัดไอ้ สกิบิดี้ toilet นะ ใช่ไหมเจ้า Speaker Man อืมก็ได้สิฮะเจ้า Cameraman เจ้าหัวกล้องวงจรปิด เออ ใช่ นายเป็น นายเป็นไหนกล้องลำกล่องลำโพงนี่หว่า นายเป็นลำโพงบลูทูธนี่หว่า เออใช่จำได้นายใช่ไหม นี่มาทำอะไรเนี่ยมาฆ่า Skibidi Toilet นะ อันนี้คือการสงคราม Skibidi Toilet นะครับ กรุณาให้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ขอขอให้โชคดีนะครับ โอ้ได้ยิงเหรอ เออไม่ได้ไม่ต้องห่วงเราฉันฉันจัดการเองไงฉันน่ะ ฉันนี่นี่อยู่แล้ว โอ้ยจะตีหัวทำไมเล่า อ่า อันนี้ผมจะมาสกิทำกับ Skibidi Toilet ให้ได้นะ โอเค ซี บี ดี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  ดับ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  yes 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 ลีดับเลยเลยแล้ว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  ไอ้หยุดได้ได้เจ้า Skibidi Toilet ดับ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  yes and ดับดับลอีหนึ่งเซนนำดับดับดับ yes and เซนลับลับละอีหนึ่งเวลีคอนจิดาเลซิบเลซิบเลซิบลีเบอร์ซีคอนจิดาเลซิบเลซิบเลซิบลี โอเวเลโลลาบีดาดูวาลีดาดูเวลี โอเคกดปุ่มแล้วนะ ดูดีบาลีดาบูบาลีดาบูเวลีอาเวดาวูไลบูอาเวอาเวดาวาบูบู โอเคกบส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ทุกคนนะผมจะมีอะไรอย่างหนึ่งคือ ผมอ่ะ นี่ไง อะไรเนี่ย นี่นี่มันที่ปั๊มส้มชัดเลย เอ้ยทุกคนอย่าว่าอย่างนั้นสิไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มที่ปั๊มส้มธรรมดานะไอ้ที่ปั๊มส้มสามารถไอ้สามารถ สามารถดืดเดือดเข้ามามันอยู่นิ่งได้ เออ คอยดูแล้วก็ดูลงมาแต่มองไม่เห็นนะนี่ อันนี้ไม่ธรรมดานะ มันสามารถ สามารถไอสามารถปิดหัวแล้วก็ถูกกดลงชักโครกไงคอยดูนะ skibidi ดับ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  yes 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 นี่ไง นี่ แล้วก็ กดไป โอเคเรียบร้อย โอเคเรากำจัดหมดแล้ว เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยนี่มันตัวอะไรดิ จิบดีจิบดีจิบดี จิบดีจิบดีจิบดีอ่ะ อะไรกันนี่ โอ้ยทีวีแมน ทางหน่อยเขาขอทางน้อยขอทางน้อย ทางน้อยอีนี่มีตกทางอีกโอ้ จังหวัดนี้แหละโอ้เปิดทีวีแล้วนะหนึ่งสองสาม วี ว้า อ่าแสบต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 านั่นเหรอนั่นตายซะอ้าย อ่ากูตาย อ้าย ขอบคุณมากโอ้ยปวดขาจังเลย โอเคนะครับอ่าสำหรับก็จบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Remainingtys นะครับวันนี้ผมจะมาถ้าอยากทำ skibidi toilet นะ สามารถสามารถไอบอกคอมเมนต์ด้วยนะอย่าทำอีกไงอย่าคอมเมนต์เขาว่าทำอีกทำอีกทำไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนอ่าสวัสดีก็ bye bye ทีวีแมนหน่อยสิ bye bye เอาอี แบตจะหมดแล้วขอชาร์จแบตก่อนทุกคน โอเคเรียบร้อยการจบสงครามเว้ย <laughs> Speaker Man ตัวเอียงเชียว อ่ะ bye บ๊ายบาย